ซอยคุณยาย คุณยายก็มันมัน บอกว่าให้เฮ็ดแต่ยังอยากเฮ็ดอยู่เหมือน ซอยยายให้แล้ว มื้ออื่นสิบ่ให้ยายเฮ็ดแล้ว ให้ลาวพักผ่อน
บ่ บ่
บ่ บ่ ผู้ใด
มื้อนี้ก็พักผ่อนคือกันนั่น
บ่ ให้พักผ่อนแหน่ บอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่น อันคันผู้ใดเห็นรถหอมมาบอกแหน่เด้อ สิบอกเขาว่าบ่ต้องเอาลงให้ยายอาทิตย์หนึ่ง
บ่อยู่ ยายบ่ยอมดอก
ไอ้เฝ้ามาบอกว่าไม่ต้องเอาหอมลงแล้วนะ
บัดนี้เขาจะเอาลงหัวใหญ่เลยบัดนี้ เขาจะเอามาลงหัวใหญ่ๆ
โอ้ย ผมอย่าเฮ็ดหลายท้อ มันเมื่อย
บ่เมื่อยนะ นั่งอยู่ซื่อๆ มันบ่ได้อันหนักหนา
เอาให้แล้วแม่นเนาะ แม่นี่ ในนี่แม่นบ่แม่นหมดบ่นั่น เอาให้แล้วเนาะ
เฮ็ดได้ซุมื้อเลย
เฮ็ดยามคืนนำว่า เดี๋ยวสิซอยให้แล้ว เอ็มเขียนเป็นไหม ไหนทำยังไง
ไหนเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวใครอ่ะ จะเอาออกสักหน่อยนึงมันบ่กระตัด
โอ้ย เนี่ย จะตัดจ้ำ
บอก มันก็เอา มันบ่มีเด้บัดนี้ มันจ้ำอยู่หั่นเด้
มันจ้ำ
บอก
มันออกน้ำ บอก นี่จับไว้
นี่ คันจังซี่เด้ จังใดบัดนี้
อันจังซี่ก็แกะออก
อ๋อ แกะออก
ตัด บอกไว้ยาวๆ นะ
อันมันบ่มีนี่ก็บ่ต้องเจียนเนาะ จังซี่นะ
เออ
อยากไปเปิดไฟแม่นไป
แม่ มันมีเป็นโซลาร์เซลล์
บอก บ่ทันเปิดนะ
ถ้ามันยังบ่ทันมืด มันบ่มา อุ๊ย ตกใจหมา ไอ้เหี้ย ไม่รู้หายใจตอนไหนนะลูกเอง
โอ้ย จะแม่นเนาะ ขึ้นสูงเนาะ หมาก็ได้ เบิ่งหมาเบิ่ง ซูม ซูมแน่ โอ้ย จะแม่นขึ้นสูงเนาะ ตัดหอม ตัดหอมจ้ะ ตัดหอม มาฮอดตัดหอมซอยคุณยายเฝ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายสิให้คุณยายพักผ่อนเนาะ เฝ้าแล้วเบิ่งของเพิ่นติล่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดค่ะ บ่ให้ลาวเฮ็ด ลาวก็ดื้อดื้อ ลาวดื้ออยากเฮ็ดแหม
โอ้โห อยู่ซื่อๆ เนาะ
บอกบ่ได้เด้ บ่ให้เฮ็ดเครียดโลดเด้นี่ อันเน่าจั่งซี้เด้ เอาบ่
เอา
เอาอยู่นะ เน่าๆ หั่นแหม
มันบ่เน่านะ
ถ้าเนื้อ
มันยังแก่นอยู่ คันมัน
ถ้าเนื้อเปื่อยๆ นะแม่น
เอาให้แล้วเนาะมีนี่